สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วก็เชียร์มันสะใจทุกแมตช์นะครับ กับกิจกรรมทายลุ้นรับนะฮะเพียงทายผลหาผู้ชนะนะครับในแต่ละคู่เพื่อรับของรางวัลทุกสัปดาห์นะครับ ร่วมสนุกกิจกรรมได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เกี่ยวกับเกมการแข่งขันคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับ Manchester United เรานะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เราน่าจะมีการพูดถึงกันก่อนเกมมาแล้วว่าการเจอซิตี้ในช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ เรื่องของเหตุผลเรื่องต่างเนี่ยเราไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายเนาะนะครับเดี๋ยวมันจะกลายมาเป็นข้ออ้างกันอีกนะฮะเอาเป็นว่าแพ้ก็คือแพ้นะครับซิตี้ทำได้ดีกว่าภาพรวมนะครับ ทั้งเรื่องของการครองเกมผ่านบอลเท้าสู่เท้านะครับการเข้าทำเพียงแค่ไม่กี่จังหวะ ก็สามารถทำประตูได้นะครับส่วนแมนยูเรานะครับก็มีเรื่องของการใจสู้อยู่นะผมยังมองว่าถึงแม้ว่ารู้ว่าแบบรูปเกมเนี่ยมันแตกต่างกัน แล้วก็ผลสกอร์เนี่ยมันต่างกันละมันไปไกลละแต่ว่านักเตะแมนยูก็ยังวิ่งแบบเต็มที่แล้วก็ พยายามที่จะทำประตูให้ได้นะครับผมยังเห็นความใจสู้แบบว่า ไม่เห็นเรื่องของการก้มหน้าก้มตาแล้วกัน จาก เมื่อก่อนเนี่ยคือเวลาโดนนำหรือว่า รู้ว่าทีมสู้ไม่ได้แล้ว ภาษากายมันจะออกแต่ว่ารอบเนี่ยโอเคยังเห็นได้ว่าเราเนี่ยยังสู้นะฮะยังวิ่งกันอยู่ยังพยายามเข้าทำกันอยู่แต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละที่ซิตี้เนี่ยเขาจัดการได้ดี ทั้งลูกสวนกลับนะครับ แล้วก็มาที่ฝั่งแมนยูของเราเองด้วยที่มีการต่อบอลนะครับคือพอผ่านไปครึ่งสนามยังไม่ถึงครึ่งสนามอ่ะเราก็จะเสียละนะฮะจังหวะสวนกลับบ้างในจังหวะพยายามเข้าทำบ้างนะครับขาดเกินหลายต่อหลายครั้งเกมวันนี้เกมรับก็มีปัญหา ผมมองว่าเกมรับในเกมวันนี้มันดูเหม่อๆไปอ่ะในมุมมองของผมนะแล้วก็มีปัญหาจริงๆเรื่องของการจัดการเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามนะครับ อ่ะเรามากันที่เรื่องของ11ตัวจริงกันก่อนนะครับ11ตัวจริงเนี่ยก็ผมขอลัดไปเลยแล้วกันเพราะว่า แมนยูของเราเนี่ยใช้ชุดเดิมนะครับ เปลี่ยนแปลงแค่ในรายของแรดฟอร์ดอ่ะก็คือแรดฟอร์ดก็ยังเป็นตัวจริงแหละถ้าเกิดแรดฟอร์ดฟิตถูกไหมครับโรนัลโดก็นั่งพักไปนะฮะ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเอาลุคชอลงมานะครับเนียเลิฟแทนวารานนะครับที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีมาเซียลมีเฟสมีคาเซมิโร่ลงมานะฮะเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงเกมกันไปนะครับ ผลสุดท้ายเนี่ยก็โดนไป6-3นะครับครึ่งแรกเนี่ยโดนไปเยอะนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยก็แทบจะจบเกมไปแล้วนะฮะโดนแบบแหลกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะการทำประตูกันดีกว่านะครับ จังหวะการทำประตู ในช่วงครึ่งแรกก่อนนะครับก็คือประตูแรกแหละที่ เราเสียประตูในนาทีที่8นะครับเสียค่อนข้างเร็วนะดาโลก็มาโดนใบเหลืองในนาทีที่2อีกนะครับโดนเร็วด้วยนะฮะเป็นจังหวะที่เวโดโรซิลวาเนี่ยปาดเข้ามาตบเข้ามานะครับให้กับทางฟิลโฟเดนนะฮะ มันเป็นจังหวะที่เราต้องดูฟิลโฟเดนนะครับจังหวะนี้เนวิลพูดว่า คือมันแบบเสียง่ายแล้วก็ มีการจับผิดไปที่คริสเตียนเอริกเซนที่แบบเหม่อเกินไปนะฮะ คือโฟเดนเนี่ยอยู่หน้าเอริกเซนนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับวิ่งปาดหน้าเอริกเซนไปเอริกเซนก็เหมือนกับมองแต่บอลน่ะไม่ได้มองแบบตัวประกบเลยนะฮะ นี่ครับทั้งที่เอริกเซนอยู่ใกล้นะเนวิลเขาก็พูดอยู่ว่า โอเคหน้าที่นี้ อาจจะไม่ใช่ของเอริกเซนในการประกบอะไรมากมายนะฮะไม่ใช่แบบว่าต้องมาเล่นเกมรับเนาะแต่ว่า เมื่อมีคู่แข่งอยู่ใกล้ตัวเนี่ยคุณก็ต้องลงมาช่วยหน่อยนะครับคุณต้องแบบ ทันเกมอะแค่วิ่งเข้าไปแบบว่า วิ่งเข้าไปควบคู่กับฟิลโฟเดนให้แบบเล่นยากมันก็ ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นละแต่ว่าจังหวะเนี้ย เอริกเซน รู้สึกตัวช้าไปนะครับแล้วก็เป็นฟิลโฟเดนที่โฉบเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ ก็จังหวะนี้เป็นจังหวะที่แบบเหมือนกับเมื่อกันไปด้วยครับแนวรับของแมนยูนะฮะ ต่อมาครับนาทีที่23เนี่ยแมนยูก็มาเสียมาเจอใบเหลืองอีกนะฮะจากไทเรลมาเลเซียนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยโดนไป2เหลืองเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นประตูที่2นะครับก็มาจากเควินเดอบรอยน์นะฮะเป็นจังหวะเปิดนี่แหละนะครับ แล้วจังหวะนี้นะครับมันก็คล้ายๆกับ ประตูแรกแหละก็คือ ที่บอกว่าคล้ายเนี่ยก็คือแบบการประกบตัวหรือว่าการจัดการพื้นที่เกมรับของแมนยูแล้วกันนะครับจังหวะนี้คนที่ประกบเนี่ย เป็นคริสเตียนเอริกเซนนะครับซึ่งไซส์เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วเอาเอริกเซนมาประกบนะฮะทำให้การฉีกหนีตัวประกบของฮาแลนด์เนี่ยมันก็สบายเลยฮะ เอริกเซนก็ไม่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเราทราบกันดีถ้าเทียบแบบไซส์กันความแข็งแกร่งกันเนี่ยชัดเจนแล้วก็ฮาแลนด์ก็มีความพิเศษอยู่แล้วเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศหรือว่าการทำประตูมีความแข็งแกร่งตัวใหญ่ตัวสูงนะครับก็มงเข้าไปนะครับ 2-0 นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งประตูนะที่เราเสียกันไปนะครับซึ่งอีกประตูหนึ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นก็คือจังหวะของเควินเดอบรอยน์นะฮะจังหวะนี้โอ้โหเควินเดอบรอยน์เนี่ยผมไม่แปลกใจนะที่แกจะจ่ายแบบเนี้ยเควินเดอบรอยน์นะคือแบบจ่ายและประจำอยู่แล้วอ่ะการแอสซิสต์แบบนี้ของเดอบรอยน์นะในพื้นที่สุดท้ายหรือว่าแอสซิสต์ไม่ว่าจะจ่ายเพื่อนแบบรูปแบบไหนก็ตามนะครับนี่คือ หนึ่งใน playmaker ที่ผมชอบที่สุดเลยณปัจจุบันนี้นะฮะคือแบบจ่ายแบบสวยมากแล้วก็คนที่ยิงได้ก็ถือว่าจบได้ดีอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ถ้าใครเล่นบอลเนี่ยนะครับจะรู้ครับว่าจังหวะแบบนี้มัน timing มันต้องเป๊ะจริงๆแล้วก็ยิงค่อนข้างยากด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องวิ่งมาแบบเหมือนกับว่าวิ่งเข้ามาประจวบเหมาะกันพอดีในจังหวะที่เพื่อนเนี่ยจ่ายมานะครับ มันไม่ใช่ประตูที่ยิงกันง่ายๆนะพอ ผ่านไป3เม็ดเนี่ยจำได้ไหมครับว่าก่อนเกมเนี่ยผมเคยพูดไว้นะผมเคยวิเคราะห์ไว้นะครับก่อนเกมว่า ฮาแลนด์เนี่ยอันตรายอยู่แล้วนะครับเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยนะฮะการฉีกหนีตัวประกบการวิ่งทำทางหรือว่าการใช้ความเร็วความแข็งแกร่งอันตรายแน่นอนแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าอันตรายมากกว่าก็คือ อะไรรู้ไหมฮะก็คือพวกมิดฟิลด์นั่นแหละพวกตัวปั้นเกมพวกด้านข้างอ่ะพวกโฟเดนพวกซิลวาพวกเควินเดอบรอยเนี่ยไอ้พวกตัวนี้แหละอันตรายนะฮะ ตัวปั้นให้กับ ทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ยิงเข้าไปแล้วก็เกมอันเนี้ย เดอบรอยแอสซิสต์ให้กับฮาแลนด์2ครั้งด้วยกันในช่วงครึ่งแรกนะครับ นี่คือสิ่งที่แบบเราพูดถึงกันเนาะในช่วงแบบก่อนเกมนะครับทีนี้นะครับแมนยูเนี่ยก็มีการเปลี่ยนเอาดินเลิฟลงมาแทนราฟาเอลวารานที่ได้รับบาดเจ็บนาทีที่40นะครับ แล้วก็ทางซิตี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่าไคลวอลเกอร์เจ็บเหมือนกันแล้วก็เอาโกเมสลงมานะครับต่อมานะครับนาทีที่44นะครับฮาแลนด์ก็มาแอสซิสต์ให้กับฟิลโฟเดนนะฮะคือจังหวะนี้นะครับเห็นไหมฮะมันเป็นจังหวะที่ แนวรับของแมนยูเนี่ยจัดการกันไม่ได้ไม่ดีพอนะครับแล้วก็มันตรงกับคำที่ผมพูดว่า มันมีเพียงแค่ไม่กี่จังหวะของซิตี้เนี่ยสามารถเกิดประตูได้เลยนะครับมันเป็นจังหวะสวนนั่นแหละนะ สวนขึ้นมาแล้วก็ผู้เล่นของแมนยูก็วิ่งกันอยู่ประมาณ6คนด้วยกัน ก็มีประกบอยู่ตรงกลางนะครับทั้งฮาแลนด์ทั้งตัวตรงกลางที่จะจ่ายแล้วก็มี ทางฝั่งขวาสุดก็คือฟิลโฟเดนที่วิ่งควบมาควบคู่กับไทเรลมาเลเซียนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดไปดูภาพเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ย จังหวะสุดท้ายเนี่ยเข้าพื้นที่กรอบเขตโทษเนี่ยนักเตะแมนยูมันไปชะลอนะมันไม่วิ่งลงไปสุดนะฮะ มันแบบไม่วิ่งไปแบบดักทางบอลนะพวกดินเดเลฟพวกมาติเนสอ่ะแล้วก็มาเลเซียเนี่ยมีชะงักอยู่นะมาเลเซียเนี่ยมีชะงักมีชะลอนะซึ่งผมว่ามาเลเซียไม่ได้มองนะครับว่าฟิลโฟเดนจะ สอดขึ้นมาทางฝั่งขวาของ ฝั่งขวามือของเจ้าตัวนั่นแหละนะฮะก็คือฝั่งซ้ายของแมนยูอะนะครับมันมีจังหวะที่แบบชะงักอยู่เล็กน้อยนะแป๊บเดียวไม่กี่วินะครับแบบชะลอนะแล้วก็เป็นจังหวะที่ฮาแลนด์ตบมาง่ายๆเลยครับเป็นแบบผมว่ามันเป็นจังหวะเหม่ออีกแล้วอะจังหวะนี้นะฮะแล้วก็เป็นฟิลโฟเดนยิงเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะฮะประตูที่4ที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับพอครึ่งหลังเนี่ยนะครับแมนยูก็เปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนกันออกมาเลยฮะ46เนี่ย46ขึ้นไปก็คือครึ่งหลังเนี่ยก็มีการเอาลุคชอลงมาแทนมาเลเซียนะฮะ แล้วก็มีนาทีที่59ก็มีการเอามาซิยาลคาซิเมโร่ลงมาแทนพวกแรดฟอร์ดแล้วก็แมคโทมิเน่นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนมาซิยาลลงมาเนี่ยแมนยูมาได้ประตูที่นาทีที่56ครับเป็นประตู ทางแอนโทนีที่ยิงกันเข้าไปเป็นประตูตีไข่แตกนะครับนี่คือภาพก่อนเริ่มครึ่งหลังนะครับก็คือหมด พักครึ่งนั่นแหละนะฮะครึ่งแรกนั่นแหละ ก็มีการพักครึ่งแล้วก็แฟนบอลบางส่วนก็เดินออกจากสนามไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันก็ว่ารับไม่ได้แล้วแหละนะ นี่ครับแล้วก็ มาดูจังหวะที่เราได้จากแอนโทนีครับ คือเครดิตเนี่ยก็ต้องยกให้ทางฝั่งของเอริกเซนนะที่ออกบอลยาวได้แบบแม่นยำนี่คือลูกเก่งอยู่ละก็เลยแบบมีการ cross เข้าไปนะครับ ออกบอลยาวจากริมเส้นฝั่งซ้ายครับแล้วก็ข้ามฟากมา ทางฝั่งของแอนโทนีนะฮะที่อยู่ฝั่งขวาแล้วก็ แอนโทนีเนี่ยใช้จังหวะถนัดนะครับตัดเข้าซ้ายตัดเข้าตรงกลางแล้วก็ยิงเข้าไปลูกเนี่ยสวยนะครับสวยงามมากถ้าเกิดแบบ ถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดบางมุมมองเนี่ยมุมกว้างนะมุมบนน่ะ แอนโทนียิงเข้าไปสวยมากแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยเพราะว่าแอนโทนียิงบ่อยนะครับจังหวะแบบนี้แอนโทนียิงบ่อยมากนะ ก็เป็นประตูแบบทำให้ขึ้นมาเล็กน้อยนะขึ้นมาหน่อยอย่างน้อยเนี่ยอ่ะโอเคผมมองเลยนะในมุมมองผมนะ คือผมมองว่าไม่ตามไม่ทันอยู่ละแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขอยิงหน่อยขอแบบว่าเฮ้ยมีลูกคึดหน่อยมีลูกแบบว่ายิงให้ได้หน่อย ไม่ใช่แบบว่าคุณตั้งการ์ดอย่างเดียวนะว่าไหนๆคุณก็คือมันแบบรอสวนกลับเล่นตามรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบตอบโต้ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขอแบบไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วแม่งแลกแม่งเลยอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมแบบคิดเลยนะก็คือแบบไหนๆมันก็หลายประตูแล้วแม่งเปิดหน้าแลกไปเลยนะฮะขอยิงประตูได้หน่อยนะครับครึ่งหลังแมนยูก็เริ่มที่จะปะติดปะต่อ ได้พอสมควรนะครับไม่ได้เยอะนะแต่ว่าก็มีอยู่บ้างจังหวะที่แบบพยายามจะเข้าทำพยายามที่จะ จบสกอร์ก็มีให้เห็นนะ แตกต่างจากช่วงครึ่งแรกที่แบบโอ้โหแบบไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเนาะนะครับแต่ว่าพอเฮได้ไม่นานนะครับแมนยูก็มาเสียประตูอีกนะครับประตูที่5จากฮาแลนด์นะครับก็เป็นจังหวะของโกเมสตัวสำรองนะที่แอสซิสต์ให้กับฮาแลนด์ ก็ตบเข้ามาก็คือเหมือนกับ ประตูแรกๆนะฮะที่ตบกันเข้ามาแล้วก็เราได้เห็นครับจังหวะเนี้ย คือที่ผมบอกว่าแนวรับของแมนยูวันนี้มันเหมือนกับเม่อๆไปหน่อยอ่ะมันลอยอ่ะนะครับคือทุกคนมองมาที่ลูกบอลหมดเลยแต่ว่าไม่ได้มองไปที่ตัวประกบที่อยู่ตรงกลางอ่ะเห็นหน้าแต่ละคนไหมครับมองมาที่บอลหมดเลยอ่ะเบอร์18ดาโลอะไรเงี้ยนะครับพวกนินเลิฟพวกเอลิเซนมาติเนสอย่างเงี้ยไม่มีใครมองตรงกลางนะครับ ไม่มีใครมองพวกโฟเดนอย่างเงี้ย ที่อยู่ โฟเดนหรือว่าแจ็คกิลิสนะผมจำไม่ได้ละนะครับที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะขออภัยนะครับ แล้วก็ตบเข้ามาแล้วก็เป็นฮาแลนด์นะครับที่ วิ่งชาร์จเข้ามานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับมันเป็นจังหวะที่แบบตัวผู้เล่นแบบอยู่ตรงกลางเยอะมากนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้ผมมองว่าแบบ เราถอยเยอะเกินไปหรือเปล่าทำให้พื้นที่นอกกรอบเนี่ยซิตี้เนี่ยมีเวลาตัดสินใจค่อนข้างเยอะให้ดูง่ายๆครับเนี่ยเราถอยเข้าไปลึกมากนะไปซ้อนกันเนี่ยมันก็เลยทำให้พื้นที่ด้านข้างเนี่ยผู้เล่นของซิตี้มันมีเวลา เรื่องของการคิดเรื่องของการที่จะปาดใช้เวลา ในการแบบว่า เลือกเลยอะว่าคุณจะเอาตัวไหนนะครับในการแบบแอสซิสต์ให้นะครับแล้วก็เป็นเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับก็ ยิงกันเข้าไปนะครับในจังหวะนี้นะฮะ3ประตูนะครับ จากฮาแลนด์นะครับ จากนั้นไม่พอนะครับก็มีประตูเกิดขึ้นอีกนะครับไปดูจังหวะนี้ก่อนก็คือพี่โดเรานะครับก็เซ็งครับไม่ได้รับโอกาสในเกมวันนี้นะฮะ พอนาทีที่70เนี่ยนะครับแมนยูก็ใช้เฟสลงมาแทนเจดอนซานโชนะครับ เจดอนซานโชก็นัดนี้ก็พยายามเต็มที่ทุกคนพยายามเต็มที่แหละมองอย่างนั้นนะแต่ว่ามันก็สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะคือซิตี้ช่วงเวลาเนี้ยโอ้โหเจอฮาแลนด์เจอหลายๆตัวเข้าไปก็แหมจบเหมือนกันนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับ มันเป็นจังหวะคล้ายๆแบบเดิมอีกแล้วก็คือแบบมันไปกองกันอีกแล้วครับมันไปกองกันอีกแล้วไปถอยแล้วนะครับมันรู้สึกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าคือ มันขาดความดุดันนะ ขาดความดุดันที่แบบวิ่งบี้วิ่งเข้าใส่อะไรประมาณนั้นอะในเกมวันนี้นะครับ จังหวะเนี้ยมันก็เป็นการปล่อยให้ฮาแลนด์ก็เล่นพลิกตัวเล่นทั้งที่นักเตะแมนยูเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่มีใครวิ่งใส่บอลหลายๆคนเลยนะอันนี้ผมแบบว่ามองภาพรวมเลยนะไอ้พวกมาร์ติเนสพวกอะไรที่แบบวิ่งเข้าใส่บอลไอ้เกมมันก่อนเหมือนเกมมันก่อนอ่ะหลายๆคนที่วิ่งเข้าใส่บอลอ่ะวิ่งเข้าใส่ตัวประกบอ่ะไม่ค่อยมีนะครับซึ่งจังหวะนี้แน่นอนครับว่าตัวเลือกมันน้อยแล้วอ่ะถูกไหมครับฮาแลนด์มันก็ไม่มีตัวเลือกแล้วอ่ะด้านหลังก็คืออยู่ไกลก็คือคนที่ขอบอลก็คือกิริตอ่ะมันก็อยู่หลังเอริกเซนไปอีกมันก็แคบอีกโฟเดนมันอยู่ตรงกลางนะครับมันไม่ควรที่จะจ่ายได้เลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็จังหวะนี้แมนยูควรจัดการได้ก็คือแบบวิ่งสายละวิ่งมาสกัดจังหวะหน่อยนะฮะแต่ว่ามันก็ช้าไปอีกเพราะว่าคาเซมิโร่ก็พยายามวิ่งมาแต่ว่ามันก็ช้าไปละ แล้วมันก็โอ้โหมันก็เป็นช่องว่างให้ยิงจนได้นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปเพียงแค่ไม่กี่จังหวะนะจังหวะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากการเข้าทำเพียงแค่ไม่กี่จังหวะของทางซิตี้เนี่ยมันเป็นประตูเนี่ยนี่คือทีเด็ดของเขาเลยนะฮะบุกขึ้นมา 2-3 คนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพวกเขาทำได้2 ต่อ 3อ่ะ 2-3 คน สู้กับนักเตะแมนยูเนี่ยไม่รู้กี่คนนะฮะ 4-5 คน 6-7 คนเนี่ยเขาสามารถทำประตูได้เลยนะ2-7อย่างเงี้ยนะครับนี่คือความสุดยอดจริงอ่ะก็แมนยูก็มาได้เหมือนกันนะครับในจังหวะช่วงท้ายแล้วนะครับพอโฟเดนยิงเข้าไปนาทีที่73จากแอสซิสต์ของฮาแลนด์โอ้โหพีคมากนะครับก็เกมวันนี้ฮาแลนด์แฮตทริกโฟเดนแฮตทริกนะครับแล้วก็ทางซิตี้ก็มาเปลี่ยนตัวนะฮะ เปลี่ยน3คนรวดเลยนะครับแล้วก็มีประตูที่แมนยูทำได้ครับในนาทีที่84นะฮะจากอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับมันเป็นจังหวะที่เฟร็ดเนี่ยเติมขึ้นมาในกรอบเขตโทษนะครับเป็นจังหวะที่ลุคชอเนี่ยชิปให้แหละตัดแบบว่าเห็นทะลุช่องนะฮะแล้วก็เฟร็ดก็ยิงเข้าไปนะครับยิงแล้วก็ติดเซฟแล้วก็ทางมาร์ซิยาลก็วิ่งควบขึ้นมานะครับในจังหวะที่บอลกระชอกนั่นแหละก็โหม่งกันเข้าไปนะครับ ก็อีกประตูหนึ่งที่แมนยูตามมาครับก็แสดงให้เห็นแหละว่าแมนยูอ่ะมันก็ใจสู้เหมือนกันอ่ะอย่างที่ผมบอกนะผมแบบไม่ได้โกรธนักเตะแมนยูครับเกมวันนี้ผมว่าซึ่งเราเนี่ยก็เต็มที่แล้วจริงๆนะครับแต่ว่ามันสู้ไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วก็มาแล้วประตูจากลูกจุดโทษนะครับช่วงนาทีที่91ละนะครับเป็นจังหวะของอองโตนี่มาเซียลยิงเข้าไปยิงดีนะครับยิงแบบมุมบนเลย ก็จบเกมนะครับ ทางซิตี้เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราได้ 6-3 นะครับเรียบร้อยนะฮะประมาณนี้นะครับนี่คือจังหวะการทำประตูที่เกิดขึ้นนะส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้แล้วกันนะครับบางคนอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่นะครับมุมมองของฟุตบอลไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้ครับเรามาดู5ประเด็นหลังเกมเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับจากหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยผมก็จะคัดสรรมาอย่างเช่น ประเด็นเกี่ยวกับราฟาเอลวารานนะครับวารานไม่เจ็บในทีมชาติแต่ว่ามาเจ็บในสโมสรรู้สึกว่ามันก็สลับกันนะปกติแกจะเจ็บในทีมชาตินะแต่ว่ารอบนี้ก็มาเจ็บในสโมสรนะครับก็ มารอดูกันนะครับว่าจะฟิตทันไหมนะครับก็ถือว่ามาเจ็บในช่วงที่กำลังอยู่ในช่วงที่คงที่เลยคงเส้นคงวาเลยสำหรับราฟาเอลวารานนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับ ซึ่งก่อนเกมเนี่ยมันก็มีการพูดถึงกันเยอะนะในเรื่องของการที่นักเตะแมนยูจะจับฮาแลนด์อยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็โฟกัสไปที่มาร์ติเนสนะฮะซึ่งมาร์ติเนสก็พยายามมาแหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ ไม่ไหวจริงๆนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปคือฮาแลนด์มันอันตรายอยู่แล้วแหละ เราต้องประกบฮาแลนด์แต่ว่ามันยังมีตัวที่อันตรายอีกหลายคนไงที่แนวรับหรือว่านักเตะของแมนยูต้องประกบไงมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องยากกันไปที่จะ ประกบแบบว่าใครคนใดคนหนึ่งอะนะมันมีหลายๆตัวที่ต้องประกบนะครับ ก็เลยเป็นเกมที่ฮาแลนด์ก็พิสูจน์ได้เห็นว่านี่แหละคือปีศาจจริงๆแล้วก็ก่อนเกมเขาเคยพูดไว้นะครับว่าเขาพร้อมแบบเต็มที่ในการเจอกับแมนยูนะครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการยิงของแอนโทนีครับเป็นจุดสนใจจริงๆนะฮะทำให้แมนยูก็มีเสียงเชียร์ขึ้นมาหน่อยเล็กน้อยนะครับเป็นประตูที่ตีไข่แตกนะครับก็สวยจริงๆนะจังหวะนั้นผมชมไปแล้วนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับ แน่นอนครับว่าหลังเกมก็คงที่จะมีประเด็นกันในสังคมออนไลน์แล้วเนาะเรื่องของการใช้คริสเตียโนโรนัลโดในเกมวันนี้นะครับ ก็ด้านนี้ไม่ได้แบบมีรายชื่อเป็นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองก็ไม่ได้ลงด้วยนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ